สวัสดีครับวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับวันนี้เรามารีวิวรถเข้าใหม่นะครับผม นั่นก็คือ Honda CB 6 เอ้ย CBR 650F นะครับ ปี 2017 <coughs> ตัวนี้เป็นสี rare item อีกสีหนึ่งนะครับของ Honda นะครับผมในตระกูลตัว CBR ตัวนี้นะฮะนั่นก็คือสีแดงตัวนี้นะครับเฉดจะไม่เหมือน สีแดงปี 18 นะครับ ถ้าดูดี
เห็นแดงนี้แล้วนึกถึงมาไรเดอร์กรีดเลยอะ
อีกแล้ว เดี๋ยวมีแฟนคลับมาไรเดอร์เข้ามาอีกนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับเดี๋ยวเอาเก้าอี้ออกมาหน่อยพอดีมือขานะ ดูรอยเทียวรอบคันคันนี้รถปี 2017 แต่งอย่างเต็มนะครับผมแต่งเต็มมาก ราคาก็สุดนะครับ 169,000 บาทนะครับผมราคาถูกมาก 169,000 นะครับมาดูกันดีกว่าคันนี้นะครับขอบอกว่าสวยมากสวยจริงสีแดงสีนี้จะต่างกับสีปี 18 นะครับสีปี 18 เขาจะเข้มกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่นี้จะสีออกแบบแดงแป๋นๆนะครับรู้เลยว่านี่คือปี 17 เพราะค่าไปปีหนึ่งมันเปลี่ยนสีแหละ ต่างกันหน่อยแต่รู้เลยว่าเปลี่ยนสี เดาไว้มั่ว นะครับมาดูกันดีกว่าของแต่งชิ้นแรกนะครับจะเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ เราพร้อมไล่น็อตเลดสีไทเทอุกระจกนะครับจากปิรันย่าสีทองไล่น็อตเลดมาแล้วนะครับผมแล้วก็ แต่มะน้ำมีมาให้นะครับไฟเลี้ยวหน้าแต่งตัวนี้นะครับ เป็น LED นะครับ
เป็นตัวปัจจุบันเฉย
ใช่แล้ว หล่อเวอร์นะครับ ต่อมาก็อะไรอีกอะ ชุดบนดีกว่าชุดบนตรงนี้ดีกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัว ปรับ ค่า rebound โช้คหน้านะครับจาก GTR นะครับ ของ GTR นะครับสามารถปรับ preload โช้คหน้าให้มันหนึบขึ้นกว่านี้ได้นะครับผมการสะบัดนะครับจาก YSS นะครับผมขาการสะบัดมีมาแล้วนะครับของอะไรเอ่ย ไม่ต้องอ่านมันนะครับหัว นะครับถ้าใครสนใจอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับแน่นหนา โอ้ย แน่นไม่แน่นนะจับโยกได้อะ รถโยกอะ สุดจริงนะฮะท่อไทเทเนียมนะครับปลาเออะนะครับผมเพราะไม่ใช่ AR แท้ปลาเออะนะครับ ไทเทเนียมนะเป็นไทเทเนียมหมดทั้งอันเลยผมไม่แน่ใจว่าปลายของอะไรนะครับแต่ที่แน่เป็น AR แน่นอนนะครับ ท้ายสั้นแต่งนะครับผมจากฟาเกียนะครับ ของฟาเกียนะครับคมหน่อยดิสัญลักษณ์ตรงไหนวะนี่สัญลักษณ์อยู่นี่ มองไม่เห็นไม่เป็นไรครับช่างมัน แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับผม ตัวนี้ก็ยางหน้าหลังนะครับเป็นของ Pirelli Rosso 2นะครับผม โซ่เตอร์พร้อมใช้งานตัวนี้นะครับมีนี่มาแล้วนะครับ Quick Shifter จาก The Best นะฮะจาก The Best โคเทเลยชื่อโคเท The Best นะครับเบาะแต่งนะครับผมตัวนี้จัดทรงมาให้แล้วนะครับ ดูในรูปสวยมากแต่ตัวจริงหล่อกว่าแน่นอนนะครับพอแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับการลอยถังแต่งมีมาให้แล้วนะครับครอบถังแต่งนะครับการลื่นฝาถังไอ้ข้างถังมีมาแล้วนะครับมาดูดีกว่า นะครับคันนี้รถปี 17 วิ่งมาแล้วกี่กิโลนะฮะ
กิโลเนาะ
อันนี้วิ่งมาแล้ว 35,022 กิโลวิ่งน้อยมากแถมมีกระจกหลบจ่ามาให้แล้วนะ ชอบจริงๆกระจกแบบเนี้ยกระจกรบจ่า มองเห็นนะใครบอกทำไม่เล่นมองไม่เห็นมองเห็นนะเว้ย นะครับมาดูเสียงท่อกันดีกว่า เพิ่งรู้ว่าเบิร์นระตด เพิ่งรู้ว่าเบิร์นระตด เพราะตอนแรกไม่ได้เบิร์นอย่างนี้ไง นะครับถ้าใครสนใจ CBR 650F นะครับปี 2017 คันนี้นะครับอย่าลืมนะครับโทรเข้ามาที่ร้าน Terbikeshop นะครับหรือ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวรถได้เลยนะครับผมร้านเรายินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะครับไม่ว่าท่านจะนอนโรงพยาบาลนะครับนอนอยู่ที่บ้านนะครับนอนอยู่ ห้องแฟนนะครับห้องกิ๊กของท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาที่ร้าน Terbikeshop นะฮะวันนี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ